อืมอืมเอา
ได้เงิน
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
หันหน้ามาหาน้องสิคะ
เออ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือหนังสือข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ดนตรี
แต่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 
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร เสียงไม่ได้เลย
มาเจอคนงามคนงามอยู่ที่ดาวคะนอง
ได้ไปเลย
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบที่พิทักษ์น้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าวรักแม่สาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปหาน้องจริง
แล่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 
ๆหนุ่มนะคะ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
แล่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 
รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือแน่
เอ้
ตาร้องเก่งเอาเพลงอะไรอีกตาเอาเพลงอะไรอีก
ตามีรอยยิ้มแล้วนะคะ
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงอะไร
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
ทีไล่จิตใจมันยุ่ง
ว้าว
เอาเพลงนี้
แม่
เพลงผู้ชายที่ตาร้องได้ก็ได้เดี๋ยวหนูจะร้องด้วย
ที่ละ
นั่น
ถามแม่เอ่อถามแม่
เขา
ชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไร
แม่ดอก
เอ้าเธอรู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
พวงมะนาวจำไว้เธอสาว ที่ไม่เคยรักใคร อะไรนะ
เอาเพลงเอาเพลงใหม่ก็ได้
เอาเอาใหม่เอาใหม่
เอาเพลงใหม่ก็ได้เพลง
เอาเพลงไหนก็ได้ให้มันแปดนาทีนี่
เอาเพลงที่ว่า วักพละวน เมื่อลอยสับสน เหมือนคนไม่มีหัวใจ เลี้ยวมองดูเบาะข้างเคียงว่างเปล่า ว้าเหวเงียบเหงาแสนสุดจะทนไหว คิดถึง
แต่
ครั้ง
ครั้งยัง
สด
สดชื่นหัวใจ
จะไปแห่งไหน ฉันมีเธอไกลไม่
แต่บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผันแปร ความไม่แน่แท้ เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลาง เธอกับฉันต้องเดินกันคนละทาง เสี้ยวความหวัง ฟังใจจำพร่ำเพ้อ
รถคันใดแซงแล่นสวนมา สันสอดสายตาแอบมองเสมอ คิดถึง อยากเห็นหน้าเธอ แต่พอได้เจอ น้ำตาฉันเอ่อไหลร่วง
เป็นธรรมดา คนทิ้งกับคนถูกทิ้ง มันต่างกันยิ่ง ในความรู้สึกทั่วไป เขาเหมือนทิ้ง กองขยะกองใหญ่ แต่เราเหมือนทิ้งหัวใจ
โอ้ยหาง
ทิ้งไปหมดทั้งอ่ะหนูร้องคนละเพลงไหมเนี่ย
เพลงเดียวกัน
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 ก็ร้องไปสิ
ร้องไปเลยเพราะเพราะ
ตาร้องได้อย่างนี้แหละไม่เป็นไรไม่ผิดถูกเราร้องกันได้
ร้องไปเลยร้องไปเลย
เราเล่นกันแบบเฮฮา
ก็เราก็เราก็เราไม่ไม่ใช่เป็นนักร้อง
ใช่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 
เออ
อะไรที่ตาร้องได้แล้วตามีความสุขตาร้องมาเลยนะ
เราคือนักร้องเสียงเพี้ยน
ใช่นักร้องเสียงเพี้ยน
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือหางเครื่องเสียง
ตาร้องเลยตาตาต้องซ้อมไว้ต้องเปล่งเสียงออกมาเพราะเดี๋ยวตาจะต้องร้องเพลงของตาที่อาจารย์อ้าว
เออโอเค
ไม่แก่หรอกน้อง
รับรองว่ายังหนุ่มอีกนานถึงฟันจะหักถึงหนังจะเหี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นเรื่องของมัน
แน่
เออสุดยอดสุดยอด
อย่าเพิ่งนึกว่าพี่แก่เลี้ยวแลพี่บังเถิดแจ่มจันทร์มันร้าวมันมันเล็กเกินไป
อ่าเอามาใหม่ใหม่สักนิดทีหน่อยก็ได้ ยังไงก็ได้ให้มันสนุก
อืม
เอาเพลงอะไรอีกตาร้องได้อะไรอีก
เพลงอะไรเนาะที่ร้องได้เนาะเพลงอะไรเนาะเพลง
มะพร้าวห้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
เห็นไหม
เราอะ
เพลงอะไรก็เออได้ได้ก็ครึ่งกลางๆอย่างนี้
เออ อย่างนี้แหละมันถึงไม่เหลืองตา
หัวใจผมว่างไม่มีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้
โอ้ยลุงจิมมีของขวัญ
ต่อไป คงจะมีรางวัล
เสียไม่น่า
เพลง
อ่าร้องเพลงเพราะมีรางวัลด้วย
หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชาย
ฟ้า
ผมห้าม
นี่บอก
ตะละแลบแทบแทบ
ลูกชิม
จะ
คิดได้ยังไงนี่
เป็นบางใสไรหากมาจองกันช้าไป
โอ้
ใจยิ่งมีในห้อง
ฟ้า
หากคุณมาช้าคนอื่นก็คว้าใจผมไปกองถ้าหากคุณพลาดการเป็นเจ้าของแล้วคุณจะต้องเสียดาย
ป้า
คุณจองรับรองเมื่อไหร่เมื่อนั้น
โอ้ยหาเครื่อง
บริการรับใช้มีได้ง่ายยามกินจะป้อนยามร้อนจะผัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้ให้คุณเป็นนายใจผม
ตะละแลบแทบแทบหัวใจผมว่างต่อเอาเพลงใหม่ก็ได้ตาเพลงใหม่
ตาขอโทษ
พอแล้
นี่
ว
โอ้
รางวัล
ย ลุงจิมมีรางวัลให้ด้วยนะคะ
ยังไม่ครบแปดนาทีเลย
รางวัล
เอาเก้านาที
อืม
ครับผม
เขาไม่เรียกทับถมเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
กบเกลือนบ่
ไปเลย
เกินไปเลย
กบเกลื่อนใช่ไม่ได้พูดว่ากบเกลื่อนเราทำเป็นไม่รู้เรื่องกับมัน
เอา เอาเพลงมากบเกลื่อนไปเลยนะคะเนาะ
ผู้หญิงคนเลใจนางใกล้ทางรถเมล์และง่ายใจดีเล่เรือใจ
สักสองนาทีได้ไหม
เก็บไว้ทุกสิ่ง
กินข้าว
ใจจริงอยู่ในหนอนา
ยังค่ะยังไม่กินค่ะ
ใจ พี่เปรียบดังรถ
แต่ละแล้ว
ยังไม่กินค่ะ เดี๋ยว
นักเกิดอย่างแบน และรีตะเวงที่ไม่ถึงปลายทาง วิ่งในถนนใจของนางแทนก็ตลอดกาลไม่ยังได้ถือว่าลูกสวยเล่นรักสวยยิ่ง ใจจริงอยู่ที่โนนาง โอ้ยเสียง อ่ะละวันลองต่อพี่ละวัน
นึกหนูนึกเพลงไม่ออก
เราก็กินอาหารว่างไปด้วยนะครับ
โอ้
ให้เฉพาะนักร้องเหรอ
กินเลย
หนูว่า
เชิญเลย
ลอยร้องได้
กินหน่อยสิคะ กินหน่อยนะคะ
แล้วอะไรอีกก็
ใจทางเหมือนดัง
เอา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 เพลงเอาเพลงของเพลงของเพลงคู่ของ
คดคดเคี้ยวเคี้ยวขอ
กับใจตรงกัน แน่ใคร
โน่นไง
โน่นไงแฝงตัวลมเงาไม้ใหญ่ อ่ะ
ไม่ได้
ใช่ใครนกเขา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ไหนกันเสียงนั้น
มาให้กำลังใจคุณตาชาญนะคะเนาะ
ฝากลำพันรักกันไงเรา ใหญ่รู้
ดูเอา
อืมพี่อ่ะพี่เลย พี่เห็นมันเป่า พี่เห็นมันเป่าหยอกเย้า
พี่ละวันเสียงดีมาก
พี่จะเอาอย่างมันต้องเอาอย่างมันไม่เปลี่ยนแปรผันเลยเออมั่วมั่วมั่ว
มั่ว
แต่ก็อย่างนี้แหละสนุกสนานตามภาษา
เนาะสนุกสนานเฮฮา
นะคะ เอฟ ซี อ่าย่าหนิงอ่าย่าหนิงอยากร้องเพลงอะไรบอกมา วันนี้ให้ร้อง
ว่ามันมีเพลงร้องขึ้นบอก
นึกมาเลยเพลงอะไรก็ได้ที่ย่าอยากร้อง
โอ้ยพอแต่ถึงเขาหลอก
แต่
เต็มใจ
ให้หลอก
ยิ้ม
ข้างนอกซ้ำใน
น้ำคำหวานที่รินรดใจ
เขาหลอกใช้ก็รู้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เปล่า